ธรรมะสวัสดีครับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของวัดปัญญานันทาราม ก็กำลังดำเนินกันมาใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายละ วันนี้เรามีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สิ่งที่อยู่กับน้องเนนนะครับว่าจะเป็นใครธรรมะสวัสดีครับน้องเนนครับ
มาสวัสดีครับ
น้องเนนชื่ออะไรลูก
ชื่อ ธนเดช ทองกรไพศาลครับ
ครับเรียนโรงเรียน
สวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีครับ
ครับ สวนกุหลาบปัจจุบันตอนที่มาบวชน้องเนนอยู่กลุ่มอะไรลูก
กลุ่มที่3เรวตะครับ
กลุ่มที่3เรวตะ นั้นพระอาจารย์เราก็มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันมอบตัวนะลูกผ่านมาจนกระทั่งบรรพชาหรือที่เรียกภาษาบ้านๆง่ายๆว่าบวชเนนเนี่ยพระอาจารย์ขออนุญาต
ใช่ครับ
ถามแนวคิดของเราสัก3คำถาม หนึ่ง ในระหว่างที่ผ่านมาหลายวันเนี้ย สิ่งที่น้องเนนคิดว่าได้เรียนรู้ในระหว่างบวชเนี่ยหรือบรรพชาเนี่ย คืออะไรบ้าง
ได้มีสังคมใหม่ๆครับ
ได้มีสังคมใหม่ๆคือเรียนรู้อยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่อยู่กับน้องเพราะในกลุ่มเราก็มีเพื่อนที่ต่างวัยรุ่นเราบ้างรุ่นพี่เราบ้างนะครับประมาณนี้ครับ สองครับ ความประทับใจ มีไหมครับผ่านมาแล้ว10 กว่าวันจะ ปลายทางแล้วน้องเนนรู้สึกว่าประทับใจบุคคลสถานที่วิถีชีวิตหรืออย่างไรมีไหมครับ
กิจกรรมแล้วก็ การใช้ชีวิตครับ
กิจกรรมแล้วก็จะหมายถึงว่าเวลาหลักสูตรตัวที่เนื้อหาของการอบรมนั่นคือสิ่งที่ประทับใจนะครับ น้องเนนครับแล้ว น้องเนนคิดว่ามีอะไรที่น้องเนนคิดว่าได้ข้อคิด สักหนึ่งข้อในการบรรพชาครั้งนี้
การ จะทำสิ่งอะไร มัน ได้ยากไม่ได้หามาง่ายๆ
ใช่มาอะไรก็ทำได้ยากเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามให้มันเต็มที่นะครับเพราะว่าหลายอย่างมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เห็นเราก็ต้องใช้ความพยายามของเราโอเคครับนั่นก็คืออยู่กับน้องเนนอีกรูปครับธรรมะสวัสดีครับ ครับธรรมะสวัสดีครับโครงการบรรพชาสามเณรภาคร้อนรุ่นที่30ของวัดปัญญาคารามก็ยังคงอยู่กับการ ตามสำรวจความคิดตามสำรวจแนวคิดของน้องเนนที่มาร่วมกันบรรพชาในโครงการนี้ วันนี้เราอยู่กับน้องเนนอีกรูปหนึ่งครับธรรมะสวัสดีครับน้องเนนครับ
ธรรมะสวัสดีค่ะพระอาจารย์
น้องเนนชื่ออะไรลูก
ชื่อ ธรรมเนรบวรปัตโพธาวรครับ
เมื่อก่อนน้องเนนเรียนโรงเรียนอะไรลูก
เรียนอยู่ที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศร่มเกล้าครับ
สารศาสตร์วิเทศร่มเกล้า มาไกลท่านเนี้ย น้องเนนครับระหว่างที่น้องเนนมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันมอบตัวจนกระทั่งปัจจุบันเนี้ยผ่านมาแล้ว เลยครึ่งโครงการมาแล้ว น้องเนนคิดว่า น้องเนนเป็นยังไงบ้าง กับการอยู่ที่นี่
ก็ รู้สึกเครียดๆนิดนึงครับ
เครียดนิดนึงเพราะอะไร
แล้วก็ เพราะปกติเป็นคนที่แบบติดพ่อแม่ครับ
อยู่ไกลบ้านอยู่ไกลบ้านงั้นพอเขามาอยู่บางทีก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปห่างจากบ้านหลายวันก็มีความกังวล
อยู่แต่
แล้ว ระยะทางระหว่างทางระยะเวลาที่ผ่านมาถึงจุดนี้ครับ น้องเนนมีอะไรประทับใจเป็นพิเศษไหมครับกับการที่มาบวชครั้งนี้
ก็น่าจะเป็นกิจกรรมแล้วก็เพื่อนๆนะครับ
ประทับใจในเพื่อนที่อยู่ร่วมกันทั้งในกลุ่มด้วยและต่างกลุ่มด้วยไหมลูกด้วย
นะครับ
ทั้งด้วยในการอยู่ร่วมกันสังคม คำถามสุดท้ายครับน้องเนนคิดว่ามีข้อคิดอะไรที่เราได้จากการบวชครั้งนี้ไหมครับ
ผมคิดว่าเราควรใช้เหตุผลไม่แบบ เราควรเป็นคนที่ใจเย็นใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาครับเพราะผมเป็นคนใจร้อนด้วย
โอเค อ๋อเราเป็นคนของเราเราก็ควรจะแก้ปัญหาด้วยเหตุและผลมากกว่าการใช้อารมณ์นั่นคือแนวคิดที่ได้อย่างน้อยหนึ่งประการครับนี่คือ แนวคิดและก็วิถีชีวิตที่ต้องเรียนอยู่กันที่นี่ธรรมะสวัสดีครับ ธรรมะสวัสดีครับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่30ของวัดปัญญาธนามก็ยังคงพบกับ น้องเนนอยู่เป็นระยะเรื่อยๆเพื่อสอบถาม ถึง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในความเป็นอยู่ซึ่งวันนี้พวกเราก็อยู่กับน้องเนนอีกรูปหนึ่งธรรมะสวัสดีครับน้องเนนครับ
ธรรมะสวัสดีครับพระอาจารย์
น้องเนนชื่ออะไรลูก
ชื่อสามเณรณมนดารามาศครับ
ครับอยู่กลุ่มที่
อยู่กลุ่มที่2อธิมุตตกะ
ครับน้องเนนวันก่อนที่น้องเนนจะมาบวชน้องเนนเรียนอยู่ที่โรงเรียนไหนลูก
อยู่เรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
ครับโอ้เป็นอุดมศึกษาย้อนกลับมาตั้งแต่เรามาอยู่ในชุดขาวในการมอบตัวอยู่วัดจนกระทั่งได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้ว ในระยะทางเนี่ย น้องเนนคิดว่าน้องเนนได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างครับ
ก็คงจะเป็นเรื่องของคำแปลของเรื่องของบทสวดบทกลอนต่างๆเพราะว่าตอนเด็กๆเองเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่เหมือนกับว่าที่โรงเรียนเขาจะมีให้สวดมนต์
อ่า
ประมาณนี้เราก็จะสวดเป็นคำบาลีไปเราก็จะจำแค่คำบาลีแต่มันกลายเป็นว่าเราไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรเราไม่รู้ว่าความหมายจริงๆของมันคืออะไรเราสวดสัพเพสัตตาเราสวดแค่บาลีอะแต่เราไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
ไม่มีโอกาสได้แปล มาครั้งนี้น้องเนนเลยได้รู้เลยว่าคำว่าสัพเพสัตตาที่เราเคยสวดมาตั้งแต่สมัยโรงเรียนนั่นแหละมันแปลว่าอะไร
มันแปลว่าอะไรได้ความหมายได้เข้าใจว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ตรัสไว้อยู่ในหนังสือเล่มสวดมนต์เนี่ยมีอะไรบ้างใจความยังไง
โอเคครับแล้วระยะทางที่เดินมาถึงวันนี้ครับน้องเนนมีความรู้สึกว่าประทับใจอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ประทับถ้าผมพูดตรงๆก็ประทับใจในตัวอาจารย์นั่นแหละครับอาจารย์ทวีชัยเพราะว่าเวลามีเรื่องอะไรคือเวลาผมก็โดนแกล้งบ่อย และเวลาผมมีเรื่องอะไรผมก็จะไปบอกจะต้องก็คือต้องแจ้งให้พระอาจารย์ทราบแล้วพระอาจารย์เนี่ยก็จัดการได้เด็ดขาดแล้วก็ ทำให้ปัญหาสลบลงได้เยอะมากๆครับ
ครับทุกปัญหามีทางแก้เราจะอยู่ร่วมกันเพราะความรักนะครับนิสัยต่างกันก็ปรับกันเข้าใจครับผมแล้ว
ครับ
มีข้อคิดอะไรสักข้อไหมครับที่น้องเรียนในบวชในครั้งนี้
ทำวันนี้ให้มีความสุขและดีที่สุดครับเพราะว่าที่ผมไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งก็ตอนนั้นระหว่าง
ครับ
free time ผมก็รอก็อ่านหนังสือไป
อืม
และหนังสือเนี่ยมันพูดเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งก็คือเรื่องของชีวิตที่มันไม่มีความแน่นอนเหมือนคำว่าสังขารที่มันไม่มีความแน่นอน
ครับ
เราจะตายวันไหนเราอาจจะตายพรุ่งนี้เราอาจจะตายวันนี้เราจะตายตอนไหนเรายังไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรทำให้เรามีความสุขที่สุดให้เราทำในสิ่งที่ดีที่สุดทำความดีให้มากๆเราจะได้รู้สึกสนุกแล้วก็
ครับ
รู้สึกดีที่เราเกิดมามีชีวิตครับผม
โอเคครับนั่นคือทำกับปัจจุบันขณะนั่นแหละนั่นคือทำอันนี้ดีที่สุดนี่คือแนวคิดจากน้องเนนนะครับธรรมะสวัสดีครับ